เอาล่ะ ในที่สุดมันก็เดินทางมาถึง part นี้จนได้ part สุดท้าย นะผมก็คือ มันมีเรื่องมากมายที่แบบว่าที่จะพูดนะ โอเค อย่างแรกเลยก็คือตอนนี้คือผมใกล้จะได้คอมแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะ เข้าสู่ VTuber เต็มตัวนะครับ คือหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ หรือ เพิ่งจะมารู้หรือแบบรู้อยู่แล้วนะว่าจริงๆแล้ว channel นี้เนี่ยเป็น VTuber นะ แต่ว่ายังไม่มีงบแบบไม่มีคอมงบน้อยนะครับผมก็เลยทำให้เนี่ยผมที่อยากแบบว่า ทำตามความฝันเนี่ยก็เลยทำให้ผมนั้นไปเจอเกมนี้มาคือ Call of Duty Mobile นะ ซึ่งผมเนี่ยเป็นคนที่เล่นเกม FPS อยู่แล้วนะผม เลยทำให้ผมนั้นสนใจเกมนี้และหยิบเกมนี้ขึ้นมานะผมนะครับ แล้วก็พอทีนี้เนี่ยพอเราใกล้จะได้คอมแล้วใช่ไหมเราก็จะ ต้องบอกลา Call of Duty Mobile แล้ว เพราะว่า เราจะเข้าไปเล่นในคอมเลยนะครับ ก็อย่างเช่นแบบPB Apex หรือไม่ก็ถ้าเป็น Call of Duty ก็เป็น Call of Duty Warzone นะผม เพราะฉะนั้นเนี่ย Call of Duty Mobile เนี่ยจะจบแค่ part นี้ part สุดท้ายนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนที่อยากดู Call of Duty Mobile นะครับ จะไม่มีอีกแล้วนะครับผม นะครับ ก็ถ้าใครติดตามเพราะว่าผมนั้นเล่น Call of Duty Mobile เนี่ย บอกเลยว่าจะไม่มีอีกแล้วนะครับคลิปนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใคร อยากที่จะกด unsub เพราะว่าผมไม่ได้เล่น Call of Duty Mobile แล้ว อันนี้ผมยินดีนะผม เพราะว่าคุณจะได้ดูสิ่งที่คุณชอบนะครับ โอเค อ่ะ โอเคสำหรับวันนี้นะผม เรามาเล่นสนุกสนานกับ part สุดท้ายของเราดีกว่านะ ก็ part นี้น่าจะเอายาวๆนะผม ที่เอายาวๆเพราะอะไรล่ะ เพราะกูพูดเยอะ โอเค วันนี้เราจะมาเล่น snipe นะผม เพราะว่า ตอนแรกๆที่เราเข้ามาเล่นเนี่ย คือผมเล่นแต่ปืน snipe ผมชอบมาก คือชอบผมเป็นสาย snipe อยู่แล้วนะผม เพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้เราจะมาเล่นแต่ปืน snipe นะ นี่ นะ อ่ะ ของแต่งนะผม เหมือนกันหมดทุกอันนะครับ เป็นแบบนี้นะผม ที่เปลี่ยนคือเปลี่ยนแค่ลายกับ perk เท่านั้นนะครับ โอเค ไป เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า เดี๋ยวไปลง rank ด้วย คือผมรู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ยแบบว่ากำลังคันไม้คันมือนะ อยากแบบ ยิงคนใน rank มาก เพราะฉะนั้นเนี่ย เราไปลุยกันเลยครับ
Wow!
เดี๋ยว กูเจอ bot ปะเนี่ย นี่กูเล่น rank นะ โอ้โห เจอ bot จริงเหรอ ไม่เป็นไรได้ rank ฟรี โอ้ย อ๋อ สวัสดีพวก bot โอ้ยยิง bot gaming ยิง bot gaming ไอ้ bot สวัสดีจ้าเบเบ้ โอ้ย อ่า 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 ชนะบอท รอบนี้เจอคนแล้ว ต้องตึงแน่ๆนอน เฮ้ยไม่โดน เออ ยิงไม่ตายเมื่อกี้ยิงโดนขา เออ โอ้ยโดน หัวแตก โดน โอ้ย ตัวหนึ่ง เข้าไงอ่ะเอ้ยข้างๆ เออ อ๋อตาย เฮ้ยมีรถไขลานวิ่งมาหากู เฮ้ยไม่นะรถไขลานอย่า โอเคมันเป็นช็อตคนอื่นละ เอาแฟดไปกินพวก เอ้ยหนีละ ตายด้วย อ๋อ เฮ้ยอะไรวะ โดนอะไรเข้าไปอะเมื่อกี้ อ๋อ เฮ้ยโดนอะไรวะ ไหนไม่เห็นมันเลย ใครมันยิงอยู่วะเมื่อกี้ อ๋อโดน เฮ้ยข้างบนข้างบน โถ่เอ้ย มาเปลี่ยนลายบ้างเปลี่ยนลายบ้าง เปลี่ยนลายบ้างนะเล่นแต่ลายเดิมๆเฮ้ยไม่โดน ไม่โดนได้ไงวะ ตายแล้วชิบหายโดนเข้าใกล้ เออโดน เฮ้ยปืนอะไรอ่ะ เออเฮ้ยปืนสวยนี่ว่าP90ขอเล่นหน่อยนะ โอ้โหโคตรดีดเลย อ้าวตาย กลับมาเล่น snipe นี่แหละ เออ โดน ยิงเข้าไปไม่เจอใคร อ้าวอันนี้ไม่เห็นเราเว้ยอ๋อ เฮ้ยเดี๋ยว โหยืนกันอย่างงี้ อ๋อมันเห็นเราแล้วเว้ย ตาย เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ อ๋อโดนเนี่ยโดนของจริง อ๋อนี่ก็โดน เฮ้ย ตายเหอะ โอ้โห สุดยอด ปาไฟเข้าไปเลย โอ้โห เฮ้ยตายเหอะเออ เดี๋ยวเห็น ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยนัดเดียวนะเนี่ย โอ้โหหมดแล้ววะ มาดิ เฮ้ยมันจะเอาเว้ยมาดิ เออ Hello bye ชนะ มาเลยอีกเกมหนึ่งนะเกมแถม เกมแถม
Tied for the lead. Hardpoint is ours.
โอ้ยเอ้าโดนได้ไงวะ
Hostiles have captured the hardpoint.
อ้าวตายละ
It's too close.
เฮ้ยขอยิงเลยดิอ้าวตายเว้ยขอบใจ
Lost the lead.
ตายเว้ย อ่า
Hardpoint locked down.
อ่า อ่า โคตรป่วนตาย
Contested. Hostiles have
เฮ้ย อ้าวตาย
Locked down.
อ้าว my god อย่า มาเด้ อ่าโดน ใครเขายิงอะไรวะเนี่ยเออโดน
Hardpoint contested.
โอ้ไม่มีใครอยู่ตรงนี้เลยวะ เอานี่ก็ได้ เฮ้ย ไม่โดน วันเอาแฟช ระวังแฟดนะ แฟดเยอะมากเลยอ่ะ โดน
Hardpoint locked down.
เดี๋ยว
Hostiles have the hardpoint.
อ๋
Hostile
อโดน ให้หมดทีมเลย ระวังแฟดนะ แฟดเยอะมาก เฮ้ยพอแล้ว ระวังแฟดนะ ระวังแฟด เอาไป แม่งเพื่อนกูก็โดนด้วยเหรอแฟดอะ อ๋อ เฮ้ย อ่ะ เอาแฟดไป ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยโดนแฟดแล้ววิ่งไวได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
It's too close. Fight harder. Lost the lead.
โดนใครไม่รู้ โดน
Hardpoint is ours.
โอ้ยิงไม่โดนโอ้ยระเบิด ว้าย เอากระสุนหมดตายเลยครับ
Hardpoint contested.
ตายด้วย โอ้โหติดกำแพงบาเรียกัน กูยิงไม่โดนใครเลย เอาใหม่ดิอยู่เนี่ย เฮ้ย ยิงไม่โดน แต่ไม่เป็นไรชนะแล้ว
Nice work. Well done.
โอเคนะผมสำหรับ part นี้เนี่ยต้อง ขอกล่าวบอกลาและก็จบซีรีส์ของ Call of Duty Mobile เป็นที่เรียบร้อยนะครับโอเคสำหรับใครที่อยากติดตามผลงานต่อเนี่ยก็แน่นอนว่าจะมีอะไรสนุกๆมาให้ดูอีกแน่นอนนะครับผมพร้อมกับการ stream ด้วยนะก็สำหรับคนที่ยังอยู่กับผมเนี่ยก็รอติดตามได้เลยนะว่า อีก 2-3 วันข้างหน้าเนี่ยมันจะมีอะไรเข้ามาใหม่นะก็เดี๋ยวขอพักไปสัก 2-3 วันนะผมก็จะแจ้งทางทวิตเรื่อยๆนะผมก็อัปเดตทวิตเกือบทุกวันนะเกือบใช้คำว่าเกือบนั่นแหละโอเค ไว้เจอใหม่กับ part หน้านะผมว่าจะเป็นเกมอะไรกันต่อสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วผมสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ได้ถ้าหากชอบใจนะผมก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมโอเค สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย